โอ้โห วันนี้แดดออก อากาศน่าจะร้อนทุกภูมิภาคนะครับนะ เห็นใจคนตัดอ้อยขุดมันอยู่ครับ สู้ๆนะครับนะ แต่ว่าสำหรับหนุ่มไทยสูงวัย หลายๆท่านโทรคุยเล่นกับผมเมื่อเช้านี้กับเมื่อวานนี้ว่าจะเข้าไปเที่ยว เล่นในสปป.ลาว ภายในเดือนนี้หรือเดือนหน้าเนี่ย ถ้าผมแนะนำแบบนี้ครับนะ ถ้าท่านบ่ได้นัดสาวไว้ บ่สมควรเข้าไปนะครับถ้าจะไปหาสาวนะครับนะ เพราะหยังวะติครับ เพราะว่าสาวลาวมาทำงานในประเทศไทยของเรานะเบิดแล้ว เหลือแต่นักเรียนนะครับนะ ผมรู้จังไดผมก็เพิ่งมาจากลาวนะครับนะแล้วก็น้องๆโทรเช็คโทรนั่นนี่นะครับเนาะ หายากนะครับ ก็ ก็พอมีนะครับสำหรับสาวที่เป็นแม่ฮ้างมีลูกน้อยหรือสาวนักเรียนนะ แต่ว่าสาวโสดที่มีอายุสิบเก้าปี ขึ้นมาเนี่ยวัยแรงงานนี่ บ่ว่าหนุ่มสาววัยแรงงานของสปป.เนี่ยไปอยู่เวียงไปทำงานเมืองใหญ่หรือ ส่วนหลายก็มาในไทยเฮานี่แหละครับ อ่าถ้าท่านจะไปหาสาวในช่วงนี้ต้องนัดครับ อ่าแต่ว่าถามว่าไปในช่วงนี้มันก็สะดวกเพราะว่าถนนหนทางมันแห้งเขาปรับปรุงใหม่นะครับนะ อาจจะมีฝุ่นเล็กน้อย ถึงถึงมีฝุ่นหลายๆเนี่ยในหมู่บ้านแต่ว่าถนนหนทาง อ่าสายหลักก็ ดีขึ้นนะครับนะผมไปเขาพึ่งแปลงทางหรือซ่อมทางมาครับ แต่ว่าถ้าท่านจะไปเที่ยวแบบบรรยากาศ ภูเขาน้ำตก วัดว่า หากินอาหารป่าแบบ น้ำผึ้งแบบ กระรอกกระแตแบบสัตว์เลื้อยคลาน ได้ครับเหมาะที่สุด แต่ไปฤดูนี้นะครับนะเพราะว่ามีน้ำผึ้งเดือนสี่เดือนห้ากำลังหลายนะครับนะ พวกผลไม้รากไม้ฤดูแล้งกำลังหลายพวกมะขามพวก พุทราเนี่ยครับเนาะขายแคมทางเพียบ อ่าถ้าท่านจะไปหาสาวโอ้ให้คิดไหมครับถ้ามีสาวที่นัดไว้ไปได้ครับนะ อ่าไปได้ อ่าเป็นอย่างช่วงนี้ผมบ่ไปนะครับนะ การนั่นแหละครับ สาวๆมาทำงานอยู่ไทยเบิดเลยครับเนาะ ถ้าไปเที่ยวกลางคืน อ่าสาว อ่านั่งดอนั่งดิ่งนี่ได้ไปช่วงนี้ ราคาถูกด้วยนะครับนะเพราะว่าเศรษฐกิจฝั่งพุ่นมันบ่ดี ก็เลยราคาตกนะครับนะ หลายครับ ตามแคมทางเส้นทางหลักเมืองหัวเมืองใหญ่นะครับนะ แอดไทยเฮาบางช่องก็พึ่งผ้าหนุ่มสูงวัยไทยกลับมานะครับนะ แบบไปแบบ พอใจอยากไปอีกนะนะ อ่ามันก็มีประมาณนี้นะครับที่มาชวนผมเมื่อเช้าเนี่ยเอ้ยไอ้วีพาไปหาสาวในสปป.ลาวเนี่ยผมก็ถามกลับนะครับว่า หัวหน้าได้นัดสาวคนใดไว้บ่ สาวเปิดใจคนใด หัวหน้าเพิ่นว่าว่างช่วงนี้บ่ได้นัดไปแต่บ่ได้นัดไปนี่บ่ต้องไปเลยครับนะแต่จะไปหาจีบสาวบ้านๆถึงจะไปเขาก็ไปหาตัดอ้อยไปหาโกนมันนะครับช่วงนี้นะครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ที่ท่านจะไปฤดูกาลนี้มันก็ดีดีอย่างหนึ่งคือไปสัญจรสบาย บ่มีตมบ่มีโคลนนะครับนะมีฝุ่นก็พอมีแต่ว่าถนนหนทางมันก็ดีขึ้นยามนี้นะครับ อ่าดังนั้น ถ้าไปจะไปจีบสาวหาสาวแบบฟุกๆนี่ น้ำผับน้ำบาร์เนี่ยมันก็ยากแล้วนะครับรออีกประมาณสัก เดือนนี้เดือนยังอ่ะกุมภา อ่ามีนารอเมษาอีกอีกสองเดือนนะครับรออีกสองเดือนเขาก็จะกลับภูมิลำเนา ปีใหม่ของสปป.ลาวนะครับนะ เขาก็จะมาหลายนะครับนะกลับจากไทยเขาก็เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หมดแล้วครับ มีแต่พวกทำงานบริการที่มันหยุดยากนะครับนะจังสิได้อยู่นะครับนะ เพราะฉะนั้นเข้าใจนะครับว่าช่วงนี้แฮปปี้คือบ่ไปลาวถามผมมา อ่าคันว่างก็พาไปเนี่ยบ่ได้ครับนะไปไปยังมันต้องไปตามฤดูตาม กาลเวลาเลยครับ อ่าเขาจะไปสุ่มสี่สุ่มห้าคือเขาไปหาปลานะครับเนี่ย ไปเจอหนองน้ำที่มันบ่มีปลามันบ่มีปลาเลยครับไปหา เจอหนองที่มีปลาก็มีปลาเพราะฉะนั้นเขาต้องรู้จักฤดูกาลนะครับเนาะ นี่แหละครับเนี่ยถามว่าอ้าวถ้าเขาบ่อยู่บ้านเขาเฮ็ดจังไดแต่พวกบ่มีงานทำเขาก็อยู่จังซั่นแหละครับ เขาก็นอนนำเพื่อนนำกินตำบักฮอกบักฮุ้งไปจังซั่นแหละครับนะ ถ้ามี สาวแม่ฮ้างก็ต้องเลี้ยงลูกเลี้ยง เต้าไปมือๆไปจังซั่นแหละครับนะ ถามว่า คุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายายเขาเอาเงินมาใส่มาใส่กับลูกหลานที่มาทำงานอยู่ไทยฝากไปใส่ครับเนาะ ก็ขอเงินสูงวัยหนุ่มไทยแน่กับสาวเปิดใจเลยบางคนนะครับเนาะ มันก็จะมีแค่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไปหาสาวลาวต้องไปตามฤดูกาลนะครับ ปีใหม่สงกรานต์บุญบั้งไฟอย่างนี้นะครับนะ บุญบั้งไฟบุญแข่งเรือแบบนี้นะ บุญกระบองใหญ่แบบนี้นะครับนะอยู่บ่อยู่ท่านไปเข้าไปบ่นัดสาวบ่มี จุดหมายบ่ได้เด้ครับ ไปได้ครับแต่ท่านมักเที่ยวแบบเที่ยวไปมัวไปเลยนี่เที่ยวไปตาม วัดตามว่าภูเขาแม่น้ำหรือว่า สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับเนาะ ไปอย่างนี้มันก็ร้อนแดดนะครับมันร้อนเขาก็อยู่ยากเขาก็ต้องอยู่แต่โรงแรม เขาก็ต้องออกแต่กลางคืน ออกกลางคืนม่วนบ่ม่วนถ้ามีเงินนะ ม่วนเลยแหละ ถ้ามีเงินนะ ถ้ามักฟาดดากมันม่วน นะครับบอกตรงๆ บ่อึด ท่านจะฟาดขึ้นหรือจะค้นก็เว้าไปนะครับนะถ้าท่านมีเงินมันม่วนแน่นอนครับ ถ้ามีเงินเนี่ย ทำอะไรมันก็สนุกนะครับนะ ม่วนนะครับนะ นี่แหละครับที่บอกผมว่า เอ้ยเฮฟวี่พาไปเนี่ยอาทิตย์นี้เดือนหน้าเนี่ยโอ้มันบ่ได้หรอกครับ ไปก็บ่มีประโยชน์ไปบ่มีเป้าหมายเศร้าเลยนะครับนะ อ่าดังนั้นเราต้องเบิ่งนะครับเนาะฮู้จักว่าท่านมักสาวลาวอยู่ก็ขอให้จีบสาวลาวที่ทำงานในไทย เฟซบุ๊ก TikTok เขาก็มีให้ท่านแต่เป็นเพื่อน ทักทายไป ถ้าคิดว่าจะโดนหลอกโดนต้มมองจิตวิทยาในการพูดคุยในแชทในไลน์บ่ออกครับว่าเขาจะต้มสิหลอกนะครับนะ ทักทายไปเรื่อยๆวิดีโอคอลคุยกันเห็นหน้าเห็นตามันยังสิบ่ถูกหลอกถูกต้ม บ่เห็นบ่มันบ่ตรงปกนะ อ่าสาว นครปฐมมาหา หนุ่มอยู่ชลบุรีว่าได้ย่างกลับเป็นบ่ ไรเดอร์ยังออกข่าวเห็นบ่ครับมันบ่ตรงปก เพราะฉะนั้นเวลาจีบสาวลาวคุณต้องโทรหามันตรงปกก่อนนะครับบ่ต้องอาย ไม่ต้องอายนะครับเราแก่เราเหี่ยวเรามีหนวดขาวผมหงอก ฟันหลอเราก็โทรไปเลยเวลาเจอตัวกันไม่เป็นมันจะไม่ได้ บอกว่าไม่ตรงปก มันจะมันจะบ่ตำหนิติติงกันบ่ได้นะครับนะให้รับกันในโทรศัพท์ซะก่อน ให้เห็นหน้าเห็นหนวดกันในโทรศัพท์ซะก่อน เวลาไปหามันยังบ่ตกใจนะครับนะ นี่คือเรื่องจริงนะครับประสบการณ์ตรงมาแล้วนะครับนะบ่ต้องอาย บางคนโทรศัพท์บ่อยากโผล่หน้าบ่อยากหยังนะครับนะแต่สาวลาวเขาบ่เปิด วิดีโอกับบังคับให้เขาเปิด เฮาก็ต้องเปิดนะครับนะ ไหนๆก็จะจีบกันไหนๆก็จะอยู่ด้วยกันแล้วเป็นหยังจะบ่เปิดเผยแต่แรก อ่าไปบ่ตรงปกเห็นว่ามันมีปัญหานะครับ บ่แม่นได้ยินแต่เสียงเขาดีใจโอนเงินไปโอนเงินไปนะครับเวลาไปเจอตัวเป็นๆนี่เขาบ่มักเฮาเลยครับเพราะว่าเฮาบ่ตรงปก เฮาต้องเปิดเผยตัวตนแต่แรกนะครับนะนี่เรื่องอันนี้เรื่องมองข้ามบ่ได้เลยนะครับ เห็นหลายรายนะครับบ่ตรงปกเนี่ยมันก็หัวเสียนะ นะครับเห็นเขามาเปิดใจ ในช่องต่างๆหน้าตาดีๆเนี่ยไปตรงๆไปจริงๆมันบ่ตรงปกก็มีนะครับ บางคนมีแต่นั่งมาเปิดใจบ่ยืนก็ เตี้ยขาวดำก็บ่รู้แหละ อ่านี่แหละครับมันปัญหามันหลายอย่างนะครับจะไปหาสาวเลย เพราะฉะนั้นสรุปเลยนะครับที่บอกผมว่าให้บีอาทิตย์หน้าพาไปหาสาวนะพาไปหาหลินหาเที่ยวนะ ไปเล่นเที่ยวไสอะไรหัวหน้า มันเบิดฤดูกาลนะครับนี่ฤดูกาลฤดูกาลนี้ฤดูกาลทำมาหากินในเมืองไทยนะครับ เขาอพยพมาประเทศเฮาเบิดแล้วนะครับ แต่ท่านบ่ได้นัดสาวไม่สมควรไปเข้าใจตรงกันนะครับ